รักษาอาการปวดหลังด้วยการด่ามันจนกว่าจะหาย ส่วนใหญ่กลัวกลัวเพราะอะไร ไม่เคยทำ แล้วพอทำแล้วเป็นไง
มันคือคุกทางความคิด คุกที่จำกัดชีวิตเราไว้
พี่สร้างครอบครัวให้พี่มีความสุขหนูเห็นพี่เป็นไอดอล สวัสดีครับพบกับผมโค้ชจ๋ายนะครับและเรื่องเล่าหมอเทวดาวันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับผมหลายๆคนครับถามเข้ามาตลอดเวลาครับไม่รู้ผมตอบคำถามนี้ไม่รู้เป็นพันครั้งแล้วมั้งว่าการ coaching ครับรักษาอาการป่วยรักษาอาการเจ็บปวดได้จริงหรอจริงๆแล้วคำตอบคือไม่ครับอ้าวแล้ว coaching แล้วทำไมเขาถึงหายป่วยหายปวดมันไม่การโกหกเหรอเปล่าครับผมไม่ได้รักษาใครเลยแต่ผมโน้มน้าวร่างกายของเขาให้รักษาตัวเองผมหรือว่าคนที่เป็นโค้ชไม่ว่าจะเป็นหมอเป็นหมอแผนจีนแผนไทยแผนฝรั่งนะครับใครก็ตามที่เขาบอกว่ารักษานู่นรักษาที่รักษานั่นได้จริงๆแล้วคือเขาอำนวยความสะดวกให้ร่างกายครับรักษาตัวเองได้เร็วมากขึ้นง่ายมากขึ้นยิ่งอำนวยความสะดวกให้ร่างกายมากเท่าไหร่ร่างกายก็จะรักษาตัวเองได้เร็วมากขึ้นคนที่เป็นโค้ชอย่างพวกผมเนี่ยหรือว่าตัวผมเองเนี่ยครับเราก็สื่อสารตรงลงมายังจิตใต้สำนึกครับซึ่งเป็นที่ควบคุมการทำงานระบบอัตโนมัติของร่างกายแล้วก็บอกกับร่างกายโน้มน้าวร่างกายให้เร่งรอบการรักษาให้เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นร่างกายก็เลยรักษาตัวเองได้เร็วขึ้นครับแล้ววันนี้ครับมีเรื่องราวที่มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งครับน่าเราได้คุยกันนะครับผมกับเขาได้คุยกันนะครับเขามีอาการปวดหลังนะครับมาตั้งแต่ หลายปีก่อนสุภาพสตรีท่านนี้เป็นคนที่เก่งมากๆเขาดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กๆไปอยู่ต่างประเทศนะครับเวลาที่คนเอเชียแบบเราเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่กับพวกฝรั่งมีการเหยียดสีผิวแต่เธอเนี่ยกลับใช้ความสามารถของตัวเองนะครับไต่เต้าขึ้นมาจนเป็นหัวหน้าของพวกฝรั่งได้แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือตั้งแต่ช่วงที่เธออยู่เมืองนอกครับเธอมีอาการปวดหลังโอ้โหซึ่ง ตอนเด็กอายุน้อยๆนะครับหรือว่าตอนที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยมันไม่ควรมีอาการปวดหลังเนาะอาการปวดหลังมันน่าจะเป็นเรื่องของคนที่สูงอายุแต่เธอตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนะครับจนมาเจอผมเนี่ยระยะเวลาประมาณนึงนะครับน่าจะเป็นเกือบสิบปีแล้วนะครับผมแนะนำเธอสั้นๆง่ายๆแบบนี้ครับว่าลองคุยกับหลังของตัวเองให้ลองจินตนาการแบบนี้ครับว่าหลังของเธอเนี่ยคือเพื่อนสนิทเพื่อนซีของเธอคนหนึ่งที่มีลักษณะนิสัยคล้ายๆกับเธอแล้วตอนนี้เพื่อนคนนี้กำลังงอนอยู่ครับแล้วก็ พอนิสัยคล้ายกันใช่ไหมครับเรางอนเวลาเรางอนเนี่ยเราอยากให้ใครมาง้อเราแบบไหนเนี่ยก็ให้เราเนี่ยง้อ เพื่อนของเราแบบนั้นผมก็แนะนำเธอว่าให้คุยกับเขาดีๆให้บอกกับเขานะครับว่าไอเราช่วยกันนะอย่างงอนฉันเลยนะมีอะไรนะค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันบอกมาว่าต้องการอะไรแล้วเดี๋ยวจะดูแลให้เป็นอย่างดีวันรุ่งขึ้นครับเราได้คุยกันอีกผมโทรหาเธอนะครับบอกว่าเป็นยังไงบ้างอาการปวดหลังเป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหม <laughs> โค้ชจ๋ายตีสามกว่าจะได้นอนตีสามกว่าหลังจะหายปวดตอนตีสามมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันได้ผลไหมอ๋อก็ก็ก็ได้ผลแล้วคุยกับเขาแบบที่ผมบอกไหมไม่เลยอ้าวแล้วคุยยังไงคือเขาเล่าให้ผมฟังว่าคุยกับมันมาตั้งแต่ตอนเกือบเกือบเที่ยงคืนคุยพยายามหว่านล้อมว่าเอ้ยอยู่ด้วยกันนะอย่างงู้นอย่างนี้ดีกันนะจะได้ไม่ปวดหลังนะจนตีสามไม่ไหวแล้วง่วงนอนแล้ว ก็เลยตวาดมันด่ามัน เงินน่ะจะเอาไหมปวดอยู่ได้ปวดแบบนี้มันทำงานไม่ได้นะเว้ยมันไม่มีเงินนะ หลังจากนั้นมาหายแล้วนอนหลับสนิทเลยโค้ช คือ นี่แหละครับร่างกายของเรานะครับเรานิสัยเป็นยังไง ร่างกายของเราครับ ก็จะมีนิสัยคล้ายๆกันแบบนั้นเวลา <laughs> ผมเดาได้เลยว่าคือน้องคนนี้ครับเขาทำงานด้วยตัวเองอยู่ต่างประเทศเนาะทำงานด้วยตัวเองตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นการที่เวลาที่เราเวลาที่เขางอนเราจะไปง้อกับเขาไปคุยกับเขาบางทีเนี่ยเขาไม่ฟังอ่าเพราะฉะนั้นถ้าจะง้อผู้หญิงคนนี้อาจจะต้องใช้ความรุนแรงแบบนี้เหมือนกันครับร่างกายเขาก็เป็นแบบเดียวกันเนี่ยครับคือเรากำลังโน้มน้าวร่างกายของตัวเราเองครับเรากำลังบอกเขาว่าเฮ้ยถ้ามึงยังงอนอยู่อย่างนี้นะถ้ามึงยังปวดอยู่อย่างนี้นะ มันทำงานไม่ได้ไม่มีตังค์นะเว้ยอ่าอะไรแบบนี้เรามันคือการสื่อสารตรงลงไปยังจิตใต้สำนึกเพื่อทำให้ตัวเองครับหายป่วยเร็วขึ้นเร่งรอบการรักษาตัวเองให้หายปวดหายป่วยเร็วขึ้นอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งครับที่เราสามารถที่จะดูแลรักษาร่างกายของเราดูแลอาการเจ็บป่วยของเราได้ด้วยการที่เราโน้มน้าวร่างกายของเราให้รักษาตัวเองเร่งรอบในการรักษาตัวเองให้เร็วมากขึ้น นอกจากวิธีการรักษาแบบนี้แล้วเนาะมันยังมีวิธีการรักษาตัวเองนะอีกหลายรูปแบบเลยทีเดียวซึ่งผมเคยทำนะครับจากประสบการณ์ของผมแล้วก็บางทีเนี่ยผมก็ไปคุยกับโค้ชด้วยกันนะครับแล้วก็มีวิธีการที่แบบเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอนะครับและผมจะนำวิธีการพวกนี้ครับมานำเสนอให้กับพวกเราได้รับชมรับฟังกันยังไงก็ติดตามครับกดหัวใจเป็นกำลังใจกับผมและก็ทีมงานด้วยยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ